นายบุญเชิดบุญจิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยร่วมอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตำบลห้วยร่วมขาดแคลนน้ำดิบในการผลิตประปาเนื่องจากคลองสาธารณะแห้งขอดไม่มีน้ำสูบเข้าสู่ระบบประปาของหมู่บ้านจนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลต้องนำรถบรรทุกนำน้ำเข้าระบบประปาหมู่บ้านก่อนแจกจ่ายให้กับประชาชน ในเบื้องต้นจึงได้คิดทำโครงการสะดือน้ำในคลองเพื่อแก้ปัญหาซึ่งคาดว่าในพื้นที่ตำบลห้วยร่วมจะไม่ขาดแคลนน้ำดิบผลิตประปาอีกต่อไป ขณะที่นายกิติลิ้มสิริชัยนายอำเภอหนองบัวกล่าวว่าโครงการสะดือน้ำจะสามารถช่วยได้ทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งซึ่งหากเวลาน้ำท่วมน้ำปริมาณมากก็จะไหลไปรวมกันในบ่อใต้ดินซึมเข้าสู่ตาน้ำเป็นการระบายน้ำลงสู่ใต้ดินได้อีกทางในขณะที่ช่วงฤดูแล้งน้ำในลำคลองแห้งขอดแต่ในบ่อของสะดือก็จะยังสามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้ ซึ่งการสร้างบ่อสะดือดินคือการขุดบ่อขนาดใหญ่กว้างประมาณ 7 เมตรความลึกขุดตามความลึกของดินอุ้มน้ำหรือสภาพชั้นดินที่สามารถดำเนินการขุดได้ประมาณ 4 เมตรพร้อมวางท่อซีเมนต์วงกลมเป็นชั้นหนาขึ้นมาเหนือผิวดินก่อนที่จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่เชื่อมต่อกับท่อ PVC ภายในวงบ่อและใส่หินทั้งขนาดเล็กและใหญ่จนเต็มบ่อทั้งหมด ซึ่งวิธีการดังกล่าวจะสามารถเก็บน้ำลงใต้ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพและใช้แก้ไขปัญหาขาดน้ำได้จริงพร้อมทั้งให้ผู้นำท้องถิ่นสำรวจในพื้นที่ของตนเพื่อดำเนินการโครงการสะดือน้ำแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำดิบผลิตประปาในโอกาสหน้าด้วย
คือปัญหาจากน้ำประปาในหมู่บ้านไม่พอใช้ อันนี้ปัญหาเกิดจากว่าอบต.ต้องส่งน้ำวันละ10 รถที่จะมาเติมประปา ผมมองแนวทางได้จากอนุเคราะห์ความรู้จากท่านนายอำเภอชุมแสงท่านนายอำเภอหนองบัว รองนายกลองหาแนวทางทำสิ ผมก็มาเดินมาทำหมู่หนึ่ง ลองหลุมหนึ่ง ก็มันออกผมก็เลยมามองแนวทางตรงนี้มันไม่มีน้ำแต่ขืนผมส่งตลอดไปเนี่ย มันก็จะลำบาก ก็เลยผมมาลอง หาเงินงบประมาณที่ตรงไหนไม่ใช้โอนมาทำตรงนี้ แล้วทำเกิดประโยชน์ทำ2 วันก็เกิดประโยชน์ น้ำมันออกพอใช้ตอนนี้ผมไม่ต้องส่งอบต.ไม่ต้องส่งแล้วครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในขั้นตอนหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณท่าน นายกอบจที่อนุเคราะห์รถแมคโครคอยาวมาให้ถ้าไม่ได้คอยาวมันก็จะทำงานลำบากนิดนึง ก็เลย ก็ผมขอหนังสือยืมรถอบจมาใช้งานตรงนี้ก็ได้ ก็ต้องขอบคุณนายกอบจครับ
หมายความว่าหลังจาก เราทำโครงการตรงนี้แล้วเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยไม่ติดขัดเกี่ยวกับการส่งให้ชาวบ้านนะครับ
ครับไม่ในหมู่นี้ไม่มีแล้วครับเพราะตอนนี้น้ำในทั้งหมู่ห้าเนี่ย คือน้ำพอใช้พอกินพอใช้นะเพราะในครัวเรือนนี้ ก็ทำให้ พ้นความ อดน้ำแล้วครับ <laughs> ตอนนี้
แล้วโครงการเราจะมีการทำต่อไปไหม
มีครับโครงการผมก็จะเอาเข้าแผนก็ต้องเสนอท่านนายอำเภอก็ต้องหางบประมาณตัวนี้ที่จะทำตลอดทั้งตำบลให้ร่วม เพื่อเพราะตรงนี้มันแก้ประโยชน์ได้จริงๆครับ
โครงการวันนี้สำเร็จไปแล้วเนี่ยผมก็เลยพยายามที่จะให้ทุกภาคส่วนไม่ว่าเป็นส่วนราชการ หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน มาดูพื้นที่ เพื่อที่จะเอาต้นแบบตัวนี้ไปลองศึกษาดูว่าพื้นที่ไหนสามารถที่จะปฏิบัติได้ทำได้บ้าง เพราะว่าผมเชื่อว่าเป็นเอกอนันต์และให้คุณประโยชน์ให้กับชาวบ้านนะครับ โดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครอง หรือของทางส่วนราชการพวกเราเนี่ยที่จะร่วมกันหาน้ำให้กับประชาชน แก้ปัญหาภัยแล้ง ซึ่งในคิดว่าอีก 2 ปีข้างหน้าเนี่ยภัยแล้งจะเกิดขึ้นมากกว่านี้ เพราะนั้นเราต้องเร่งหาแหล่งน้ำผลิตให้เขา โดยต้องการต้องช่วยตัวเองครับ เราต้องช่วยตัวเองก่อน ถ้าเกิดเราไปรอที่จะให้ ส่วนราชการอื่นมาช่วยเหลือเนี่ย มันไม่ทันการ เพราะนั้นชาวบ้านไม่รอแล้วครับ เราต้องเร่งทำตรงนี้ขึ้นมา
แล้วหลังจากที่เรารู้โครงการนี้แล้ว เรามาลองทำดูแล้วเนี่ย เรามีความ หมายความว่าเรามีความรู้สึกว่ามันดียังไงครับ
ครับไอ้ตอนนี้ตั้งแต่ที่ผมรับราชการมาเนี่ย ผมมองว่าการทำขุด หาแหล่งน้ำโดยการใช้ขุดในบ่อในคลองเนี่ย มันน่าจะเป็นไปได้ มันเป็นผลประโยชน์ที่สามารถที่ทำให้เกิด น้ำได้ แล้วอย่างที่ท่านนายอำเภอชุมแสงเคยพูดให้ฟังบอกว่า เราจะแก้ปัญหาน้ำแล้ง เป็นลำดับแรก และหลังนั้นมาเราหาแหล่งน้ำเปิดตาน้ำให้กับน้ำท่วม ถ้าเผื่อน้ำมาหลากมา ในปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่เราเนี่ย น้ำจะลงไปในบ่อนี้ เพื่อที่จะได้เก็บ แก้ปัญหาน้ำท่วมได้ทั้งน้ำแรงน้ำท่วมครับ ซึ่งผมมองว่าโครงการพวกนี้เราจะเสนอขอไปในส่วนกลาง เพื่อที่จะได้ ทำให้ได้ทั้งพื้นที่ของอำเภอหนองบัว แก้ปัญหาให้กับคนหนองบัวได้ ทั้งหมดในอนาคตครับ